สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นสาวชาวนาน,นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถดำพอนะคะเพราะว่าเพิ่งทําเซตเนาะประมาณยังไม่ถึงเดือนหรอกทุกคนดูฝั่งนี้ว่าหมายคนละสียังไม่แล้วเลยพอว่าเสียงผอบาก็รวมๆแล้วมดแสนกว่าบาทประมาณแสนห้านะคะทุกคนดูฝั่งนี้ค่ะจะนั่งจะเอารูปตอนที่ว่ากําลังประกอบดําให้ดูด้วยนะคะ พรอะอาเดี๋ยวพราบอกดีกว่าหมดประมาณเท่าบาทโอ้มดจักแสนสี่นี่แหละแสนสี่แสนห้าในลองยกดัมให้ดูได้ไหมได้เอาลองดีเอาว่ามันจะสูงขนาดไหนเนกสูงประมาณเท่าไรในใส่ได้กี่ตันห้าหกตันนี่ใช่นี่หมือนกันใสเต็มเราไม่เคยใส่เต็มเราไม่เคยใส่เต็มเนาะทุกคนถึงจะวิ่งมากก็ใส่มันก็ประมาณ แปบตันนะคะทุกคนมันแต่ว่าไม่ได้ใส่เต็มนะคะอันนี้ก็ลองยกดัมมห้ทุกคนดูเนาะทุกคนเนาะก็เป็นหกลอ้อติดดั้มเนาะพอติดเองนะคะพอประกอบเองก็ประมาณเดินกว่ากว่าประกอบอะไรนะเดาเอาเดาเอาเดาเอานะประกอบเองเดาเอาก็นี่สูงไหมทุกคนสุดแล้วอันนี้นะคะนั่งก็ยืนยืนจาก เดี๋ยอันนี้คือกล้องปก,กติของ iPhone น,นะคะถ้าเกิดว่ายอดลังนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้หน,าม,น,นะนามันตำอะไรนะหนามันต่ามันตำน่ำหน่อยนึงเพราะว่าโอเคยกลงได้ ok นี่กับเดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆดนะค่ะทุกคนอันนี้ไปซื้อดำมามันจกบาทเล็กมันแพ,ง,นพงแต่ตัวดำกับประมาณสี่หมื่นเจ็ดตัวดำสี่หมื่นเจ็ดนะคะทุกคนแต่ว่ามันแพงตรงเล็กเนา อันนี้ก็เพิ่งใส่อันนี้วันก่อนๆอีกไงตัวที่ตรงนี้ยังไม่แล้วเลยจะคล้องว่าอ่ะไหนอะไรนะสียังไม่ทาสียังไม่ทาทาสีหัวใช่ไหมนี่ไม่ใช่สีคางนี้เป็นคนละสีนะเอ้าคนละสีคางหรือไขว้ทายไม่มันแหงก่อนทาหัวรถดาวไหมนี่ยังไม่รู้แต่ช่างเบ็ดเขาจะทาไหมช่างเบ็ดจะทาไหมช่างเบ็ดก็จะบอกว่าลงเงินนี่ทุกคนเราก็ได้สติกเกอร์นะคะ ไม่ซิ่งก็สายเขาพิกเหี่ยวร้านทุกนะคะแล้วก็ลดดําซิ่งดินด่วนของพี่วุฒินะคะได้สองอันแล้วฮ่ฮทะเบยียนลดงวดงวดเมื่อกี้ที่นั่งสื้อนะคะสื้อแต่ว่าไม่ถูก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแกลืมถุงคุยเอาลงมาดูนี่ใส่ได้กี่ตันนี่ทีพ่พอถ้าเกิดใสเ่เต็มเต<อ>็มใช้ได้กี่ตันถ้าเกิดยังใส่เต็มเต็ไมไม่เคยใสย่ ซุงมทุดที่ใส่มากยังได้กี่ตันเจตันแปตันเตันแตัน,ตนแต่ว่าใส่เสมอประมาณเสมอตรงนี้นะคะทุกคนไม่ได้ใสม่มากนะคะแน่ยิ้มให้นักกองนะพขหวยไก่ออ, <c oughs> อกแล้วเลขออกอะไรดิเลขกกเล็เกี่ยว <c oughs> นี่นะคะทุกคนออกรลเกี่ยว <c oughs> ออลเลกี่ยวนะนะสองเจ็ดศูนย์นะนะ 9015นี่นะนี่อันนี้รถเกี่ยวปานเจเลยนะคะทุกคนปี2016นะคะซื้อมากับประมาณเกือบ5ปีแล้วซื้อตอนนั้นซื้อมากับประมาณ2ล้านกว่าๆ2ล้าน32ล้านบาประมาณนี้นะคะทุกคนนั่งก็จํจไม่ได้แล้วเพราะว่านั่นมันดเป็นคนจ่ายตังค์แต่ว่านั่งไฟโดยอยู่แต่นั่งมันดเป็นคนจ่ายตังค์อันนี้นะจะเป็นคันที่พอซื้อมาก่อนนะคะเราจะมีคันหนึ่งที่มันเป็นของเท่าแก่ซื้อก่อนเดี๋ยวเรงจะไปถ่ายนะคะทุกคน อันนี้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวคันเก่านะคะเดี๋ยวจะพักพอกกับจีดัดแปลงเป็นเครื่องอัดฟางนะคะทุกคนไม่รู้ว่ายี้ห่ออะไราจะเป็นนี้ห่ออะไรนั้นตนว่าแบบแบบกระสอบปุ้ยนะคะแต่ว่าเขาดัดแปลงเป็นอุ่มต่อไปพอกกับจีดัดแปลงเป็นเครื่องอัดฟางนะคะรดติดตามผลงานนะคะแต่ว่าติดตามผลงานนี่ก็ต้องตอนรอมีตังก่นอนเนาะตอนนี้ยังไม่มีตังมีแต่เลียนตอนนี้ <c oughs> อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนาะทุกคนนี่ เพราะว่าพึ่งไปเกี่ยวเข่ามาเนาะ,ะนาะยังจอดอยู่บนรถอยู่นี้นจะเป็นขั้นของเธอแก่ที่ออกหลังพอนะคะเนาะก็มันก็เก่าเท่ากันซื้อออกปีเดียวกันเนาะสองพันสิบหกคือกันเดี๋ยวเพราะว่านั่งก็นั่งทีบอกอยังไงดีอรนั่งก็ไม่ค่อยเก่งเครื่องมือนองแล้วเพราะว่านั่งก็พึ่งอยู่บา้านเรานั่งก็พึ่งฮัดแบบฮัดรถเกี่ยวพึ่งได้ประมาณไม่พึ่งฮัดเดือนต้นเดือนนี้เนาะรถเกี่ยวอะ่ะส่วนรถไทยนั่งก็นานแล้ว แล้วก็ทุกคนนี่นั่งจะบอก <c oughs> ไอเครื่องยกลงมันเพาะหนนั่งจะบอกเด้อ <c oughs> เขาถือเอาแต่ว่าพอทาเองแล้วก็มีแบบใส่ปุ๋ยพรมรองอันเนาะนังเทเลยอะทุกคนมดประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละไอเครื่องยกหลงพอยกหลงมันจำเป็นคล้ายๆมันอันนั้นอะ่ะไอที่ว่ามันเป็นผาดําคุมคุมโป๊ะไอเนี่ยพี่ เอแตงโมอ่ะแล้วแกเอามาดัดแปลงเป็นรอ,อ,องมันเอยกล่องมันโตน่ะนี่นะคะทุกคนนี่พี่ต้องจะบอกว่านั่นน่ะไอที่ว่าตุ๊กลมลน่ะพี่อย่าลืมไปซื้อไว้เด้อมันไก่ออกแล้ว <c oughs> ไม่ถูก่าว่ากันเดินนั่งแคบบอ,อกแนวทางที่ซื้อนั่งจีซื้ออยู่ฮันน่เพราะว่าเมื่อก่อนไปกี่อ่ะพ่อต่อดำเช็นั่งก็สซือลอยคุณลอยแล้วที่นี่วดนี่อีกพอต๊กขังทางก็ นี่แหละไอ,อสองคันนี้หละตกขังทาง,างกันดีซื้อนะคะทุกคนนี่อย่าลืมนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะถ้าเกใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e นะคะขอบคุณนะคะพี่ๆน,น,น้องๆคนขอบคุณค่ะ